ไม่ต้องแล้ว โอ้ใบนี้ติด เนี่ย มันติดมันเป็นกำมะถัน เห็นนะ ก็เคาะนะให้กำมะถันข้างในมันหลุด เข้าได้ไหมกล่อง ฝั่งนี้ก็ทำงานนะครับ สังเกตจากผมให้ดูลมยังไง เห็นไหม มันจะเดินประมาณล้างประมาณ8 นาที สวัสดีครับผม ตู้เพิ่ง refrost เสร็จครับขึ้น alarm 22ครับผม เดี๋ยวจะเปิดดูนะว่ามันเป็นเพราะอะไร alarm 22ของตู้นี่ก็จะเป็น alarm 22ของตู้เนี่ยจะเป็นพัดลมตัวใน แล้วก็ มันจะใช้เบอร์11ขัน ใช้เบอร์11ขันครับ แล้วก็ เราต้องเปิดดูว่าข้างในมันติดยังไงนะ ถ้าพัดลมไม่ติดแสดงว่าแคทพังต้องเรียกช่าง แต่ถ้าพัดลมติด เราก็ ดันดันดันเคาะเคาะก็หายครับ ก่อนทำปิดตู้ด้วยนะ อ่ะก็ ถึงไหม ปีนหน่อย นี่ครับ ตอนนี้เรามาปีนตู้ เพราะว่าเมื่อกี้เครื่องมันทำงานผมได้ยินเสียงพัดลมตัวนู้นแต่ตัวเนี้ย น่าจะติด ไขควงแบนให้หน่อย ไม่ต้องแล้ว มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะ alarm 22ผมลืมถ่ายตอนมันขึ้นให้ดู นี่ครับตู้ติด alarm เห็นไหม AA 56พอตู้เต็มปั๊บมีปัญหาทันทีเลย ตอนนี้ ยังอยู่เนี่ย ติด alarm 22เดี๋ยวรอตู้ทำงานแป๊บครับ56ก็ติดแต่ AL ไม่เท่าไหร่ ถ้าเราผมตอนนี้ผมเอามือหมุน เอามือหมุนแล้ว นี่ครับ ตู้ไม่ยอมทำงานเลย เดี๋ยวเปิดตรงนี้อีกตัวครับผม โทรศัพท์ถ่ายรูปหน่อยดิ ถ่ายแบน เราก็ทำได้แค่เบื้องต้นนะครับเช็ค ถ้ามันไม่หายจริงๆก็ต้องโทรตามช่างครับ อย่าแป๊บนึง โอ้ใบนี้ติด เนี่ย ใบนี้ติด โอ้ย เอา มันติดมันเป็นกำมะถัน เห็นนะ ก็เคาะนะครับให้กำมะถันข้างในมันหลุด กำมะถันเต็มใบเลย เข้าได้ไหมกล่อง แต่เมื่อกี้ตอนผมเอามือเข้าไปล้วงทีแรกอะ ติด แงกเลย ตู้มันเกิดจาก defrost ถ้า defrost ทุกอย่างมันจะหยุดทำงาน พอมันหยุดทำงานปั๊บ ใบนี้ไม่ติดนะ ติดลองเดิน P5 ดูครับเราแก้ไขแล้ว เดิน P5 เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะบอก อันนี้เห็นไหม alarm เนี่ยคือว่า AL เนี่ยเดิน P5 กดตัวนี้นะ ปุ๊บมันจะขึ้น อ้าว ทำไมมันขึ้นแบบนี้ อ้าวแก้ alarm ไม่ได้อีก มันไม่ให้แก้อีกอะ ผมก็ไม่ค่อยเป็นด้วยตู้ เองต้องเอาไขควงแบนแล้วแหละหาให้หน่อย เดี๋ยวจิ้มแม็กเลยครับ จิ้มแม็กข้างในเลย ทุกคนตอนนี้ทำงานแล้ว เมื่อกี้ผมปิดกล้องแป๊บเดียวปั๊บผมกดย้ำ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 แล้วมันก็ทำงานตามมาตรฐานมันแตกออกปุ้มออกมาเลยนะครับ เกียร์ทำงานแล้ว ฝั่งนี้ก็ทำงานนะครับ สังเกตจากผมให้ดูลมยังไง โอเคครับผม เดี๋ยวที่เหลือยิงล็อกแล้วเดี๋ยวเรามาดู alarm ก่อน alarm 52ช่างมันนะไม่ต้องสนใจเนี่ยไหม alarm ตัวนี้หายไปแล้ว ตัวนี้กดไม่ได้ด้วย เนี่ยกดได้ละ ผมกำลังว่าจะเดิน P5 ล้างนะครับแต่ว่ามันหายไปแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปกดดู alarm ก่อนครับ22อยู่ งั้นเราเข้าไปล้างครับ เดี๋ยวตู้ทำงานแล้วตอนนี้ แบบ Enter เลยครับมันจะขึ้นเวลาแป๊บหนึ่ง ปั๊บแล้วทุกอย่างจะตัดลงนะครับ เห็นไหม มันจะเดินประมาณล้างประมาณ8 นาที เนี่ยแต่พัดลมตัวบนก็ทำงานอยู่ โอเคทุกคนผมขอใส่ฝาก่อนแล้วกัน ตอนนี้เหม็นกำมะถันมาก พัดลมติด พัดลมติดอลาม22 22สนุกเลย เนี่ยมีบล็อกมันดีอย่างนี้นะมันเร็ว แต่ก่อนผมไม่มีบล็อกโอ้ยนางขันไปเถอะ แล้วพ่อคุณลืมช่องเลยแหละ ถ้าเรียกช่างนะมันต้องรอนานและอุณหภูมิของเราเต็มตู้แล้วด้วย พอ <laughs> เอา ฮะ <laughs> เนี่ยเห็นลมนะ กว่าช่างจะมานะบางทีเป็นชั่วโมงของชั่วโมงบางทีมาเย็นอย่างเงี้ยแล้วตู้เราต้องทำอุณหภูมินะเราไปรอตรงนั้นก็ไม่ได้ถ้าตัวไหนเราแก้ไขเองได้ เราก็แก้ไขเองก่อนนะครับ แต่ถ้ามันสุดวิสัยมันไม่ได้จริงๆก็คือเราก็ต้องเรียกช่างนะเพราะเราก็คนขับรถนะมันไม่ เราก็ เอาแค่พอได้ อันนี้ดีหน่อยมันเป็นตู้45เห็นไหมมันชิดกับเครื่องปั่นไฟนะแต่เป็นตู้40เราต้องตัดหัว ฮะ เดี๋ยวค่อยทำไอ้นี่กัน ถ้าเป็นตู้40ต้องตัดหัวแล้วจอดเทียบนะถ้าไม่มีบันไดแต่ถ้าจะมีบันไดเราก็ไม่ต้องตัดหัว ตอนแรกอันนี้น็อตไม่เต็มน็อตเต็มเลยทีนี้ เนี่ยวิ่งตู้เย็นมันไม่ได้อย่างสบายอย่างที่คิดนะครับ หนึ่งเราต้องเอาตู้ให้ทัน ตู้ผม refrost หลายรอบแล้วแหละวิ่งลำบาก มัน refrost หลายรอบจนมันตัดจนติด alarm 22นะครับ นี่ครับตอนนี้เหลือ4 นาที เหลือ4 นาทีนะครับ แล้วรอ4 นาทีเสร็จปั๊บแล้วก็ดับเครื่องเปิดใหม่ โอเคครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง <coughs> ก็ครับผม ก็เราก็นั่งรออย่างนี้นะครับ ก็จะมีคนสงสัยว่าผมรู้ได้ไงว่าพัดลมตัวไหนติดก็คือเรื่องตู้เนี่ยผมจะอธิบายว่าตู้เนี่ยมันจะมี alarm ฟ้องของมันนะครับคือเมื่อกี้มันขึ้น alarm 22อ่ะ22อ่ะคือมันอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าเราเคยเจอมาอะไรมาปั๊บมันจะจำอยู่ในหัวนะ alarm 22พัดลมตัวในมันจะมีตัวในและตัวขวาแล้วก็ตัวซ้ายให้เราเดาเลยว่าตัวไหนมันจะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะให้เราเดาเลย เราพอเปิดขวาเมื่อกี้ผมเปิดขวาผมเดาเป็นขวาพอเปิดขวาขวาไม่ติดซ้ายกลับติดเพราะผมได้ยินตอนเครื่องมันทำงานอ่ะผมได้ยินเสียงพัดลมออกทางนู้นแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับขวาติด มันจะเป็นช่องข้างในอ่ะมันจะต่อกันมันไม่ได้ปิดกั้นกันอย่างนี้นะครับคือข้างในมันต่อกันสามารถมองเห็นพัดลมกันและกันได้นะครับ มันจะเป็นพัดลมมันช่วยกันสองตัวนี้ มันเนี่ย alarm 22ตัวนี้จะเป็น alarm 25นะครับถ้าพัดลมหน้าตู้ไม่ติดเนี่ย alarm 25มันจะขึ้นฟ้องเลย alarm 25คอมแบตรู้สึก52มันจะขึ้น alarm sensor 72โอ้มันผมก็จำได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเราก็อาศัยว่ามันขึ้นอะไรแล้วเราค่อยนึกตัวนั้นนะครับ นี่ครับก็เหลืออีก1 นาที อันนี้คือเคลียร์ alarm นะครับเดิน P5 นี่คือเคลียร์ alarm เดิน P6 คือเคลียร์ระบบน้ำยานะครับ แต่ตัวนี้ต่อตรงหัวคอมมาแล้วเห็นไหม ก็ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องรีบทำก่อนนะถ้ายิ่งเป็นทุเรียน ยิ่งเป็นอะไรแบบของที่มันร้อนง่ายๆอ่ะอย่างลำไยยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ของมันเต็มตู้แล้วเราต้องรีบทำอุณหภูมิเพื่อจะออกเย็นนี้นะเพราะเย็นนี้ผมปล่อยเย็นนี้ ผมต้องรีบปล่อยเย็นนี้นะครับ ต้องรีบทำอุณหภูมิแล้วอุณหภูมิตู้นี้มันลงยาก ลงยาก ลงยากนะครับเพราะว่ามันลงยากอ่ะผมในความคิดคือผมว่ามันลงยาก เพราะว่ามาถึงผมเรียกช่างไปรอบนึงแล้วเรียกช่างมาเชื่อมตู้รอยรั่วนะครับตู้นี้มันรั่วไปรอบนึงนะถ้าใครได้ติดตาม ทาง Facebook แล้วก็ TikTok อ่ะ มันรั่วไปรอบนึงแล้วแล้วก็มาวันนี้พัดลมติดอีกต้องปั่น2 วัน 3 วันไม่ติดเพิ่งมาติดวันนี้ นี่ครับเห็นขึ้นแล้ว พอปั๊บมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับพอมันเดินครบ8 นาทีเห็นไหม supply return มันก็จะวิ่งเข้าไปวิ่งกลับไปกลับมาแล้วก็ดับตัวนี้นะ ดับปั๊บเนี่ยตัวนี้เห็นนะ เนี่ยครับดับหน้าจอมันจะดับเลยปุ๊บ แล้วเราก็เริ่มใหม่ ก็มาดูกันว่ามันจะเคลียร์ออกไหมนะครับ ตอนนี้เอาคันเอาขึ้นแล้วนะ อันนี้ดู alarm ก็คือตัวนี้นะรีบกด รีบกดให้มันได้อะ ตอนแรกมันขึ้น AA 22อันนี้ I 1 22 AA 56เอ น่าจะได้แล้วครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนไปโอ้โหติด alarm หลายตัวเลย72เซนเซอร์72เซนเซอร์ โห10 กว่าตัว แต่มันก็จะติดซ้ำไปซ้ำมานี่แหละผม ก็ตอนแรกจาก AA 22ตอนนี้ IA 22 IA 22นี่มันก็คือว่า เหมือนเรา AA 22อ่ะ ผมเคยไปอ่านเจอมันต้องลงมือทำมันต้องลงมือทำมันถึงจะหายนะครับ แต่ถ้ามันไม่หายก็เรียกช่างแค่นั้นจบนะครับถ้ารอบนี้ไม่หายผมก็เรียกช่างแหละ แต่ในเบื้องต้นมันโอเคนะครับในเบื้องต้นมันโอเคเนี่ย AL 52นี่ก็คือแบตเตอรี่ตัวหน้านะครับ AL 52 52หรือ53เนี่ยผมก็ลืมจัง ถ้าผิดพลาดยังไงขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับทำงานแล้วทุกคน ถ้าตู้ทำงานแล้วก็ปล่อยมัน ตอนนี้เหลือแต่คอมยังไม่พัดลมตัวบนจะทำงานก่อนพัดลมตัวบนจะทำงานก่อนพัดลมตัวล่างจะทำงานต่อนะครับ อาจจะบางทีแล้วแต่ช่างไหนต่อมานะครับอาจจะทำงานพร้อมกันทีเดียวตึ้มเลยก็ได้ครับนี่คอมทำงานแล้วได้ยินไหม นี่ครับ สั่นแล้วโอเคครับทุกอย่างปกติละ เพราะบางทีเราไปวิ่งอย่างเงี้ยเราก็เรียกช่างทุกเที่ยวทุกเที่ยวทุกเที่ยวมันก็ไม่ได้นะครับมันเรียกอ่ะถ้ามันสุดนิสัยจริงๆก็คือมันก็ต้องเรียกได้แหละ เนี่ยครับลงแล้วเห็นไหม 11.7 11เนี่ยครับลงแล้ว ตู้ผมอ่ะน้ำแข็งมันบล็อกหน้าตู้น้ำแข็งมันจะบล็อกคอยร้อนไอ้คอยเย็นข้างในตรงนี้มันจะขึ้นเป็นผนึกเลยเหมือนช่องฟิตเลยนะครับมันจะความร้อนมันไอ้แผงมันจะเป็นอย่างนี้ ข้างหน้าเนี่ยข้างนอกเนี่ยคือแผงคอยร้อนเห็นไหม อันนี้คือแผงคอยร้อนเนี่ยเป็นตะแกรงตะแกรงเนี่ยอันนี้คือแผงคอยร้อนข้างในก็เป็นแผงคอยเย็นเป็นแผงเหมือนกันเลย แผงคอยร้อนเนี่ยน้ำแข็งจะไม่ขึ้นหรอกแต่แผงข้างในอ่ะคอยเย็นอ่ะมันเย็นมากๆอ่ะน้ำแข็งมันจะขึ้นเป็นผนึกผนึกผนึกเลยนะครับ ก็มันก็อยู่ใต้พัดลมตัวนี้แหละแผงคอยเย็นอ่ะอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ใต้พัดลมตัวนี้ ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนผมเปิด นี่ครับลงละ 9.7 ละ 352โอเค ไม่มีอะไรแล้วผม วิ่งตู้เย็นต้องรีบเอาให้ทันนะครับต้องรีบเอาให้ทัน เหมือนเมื่อเช้านี้ประมาณ 7-8 โมง6 โมง 7 โมงนี่แหละ แม่บ้านบอกตู้ดับผมก็รีบลุกบุบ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 มาเลยนะครับที่ไหนได้ตู้ defrost <laughs> ตกใจ ตู้รีฟอสนะครับนี่ครับลง 9.1 แล้ว เอ๋ผมไม่มีอะไรแล้ว 9.0 แล้วผมโอ้โหโปมร้อนจีเลยทุกคน ก็เดี๋ยวเก็บของครับ เครื่องหน้ารถ ดูเด็กกำมะถันเต็มเลยนะมันกระเด็นออกมาตอนตู้ทำงาน กำมะถันมันจะเป็นสีขาวๆนะครับกำมะถันมันจะกัดรถเป็นสนิมอย่างนั้นเลย อย่าล่วงนะล่วงจนได้ น้ำกำมะถันทั้งนั้นนะดำๆเนี่ย มันกัดแบบผมอยากจะบอกให้ กัดถ้าโดนผิวหนังอะคัน คันเลยเนี่ยดูดิ น้ำที่มันออกมาจากตู้เย็นเนี่ยเราเรียกน้ำกำมะถัน แต่ว่าถ้าลำไยนะกำมะถันแต่ว่าถ้าเป็นทุเรียนอะไรพวกเนี้ย ล้างจานได้อะไรได้นะแต่น้ำอย่างนี้อย่าล้างจานนะ อย่าล้างจานล้างมือล้างอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บครับของเครื่องมือ
ดีนะมี อะไรมาด้วยผมไม่มีอะไรไปซื้อกินอย่างเดียวเลยผมอ่ะ
<laughs> ซื้ออย่างเดียวเลย เอาลืมเก็บตัวนี้
เดียวเพราะอะไร
ใช่
ข้าวตรงนี้เขาก็ไม่ขายนะ
ฮะ
ข้าวตรงนี้เขาก็ไม่ขาย
ขายตอนเย็นพี่
ฝั่งนู้นขายไหม
เย็นน่าจะเย็นเหมือนกันนะ เซเว่นน่ะพี่มันมีอยู่ กล่องเครื่องมือน้อยแล้วครับผมใครจะสนับสนุนก็เอาใหญ่ๆเลยได้ไหม <laughs> ผมอยากได้ใหญ่สูงขนาดเนี้ยผมจะใส่ฝั่งนู้น ใครเหลือๆไม่มีก็แบ่งใครเหลือๆไม่มีที่ใส่ก็แบ่งผมได้นะครับ <laughs> เนี่ยทุกอย่างทำปกติแล้ว 7.9 แล้วครับผม ต้องอาจจะอธิบายเร็วหรืออะไรนะครับขอโทษขออภัยนะครับถ้าตัวไหนผิดพลาดไม่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยนะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับแค่พอถูๆไถๆเอาตัวรอดไปได้นะครับผม แค่นั้น ครับทุกอย่างปกติแล้วโอเคครับผม ถ้าใครมารับชมคลิปนี้จบผมขอขอบคุณมากผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ด้วยนะครับ โอ เคครับ ไปแล้วบ๊ายบาย GoPro ร้อนมาก ตอนนี้อุณหภูมิได้ 7.8 แล้วครับจาก 12 เมื่อกี้ 12 13 เลย โอเคครับผมทุกอย่างปกติเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วนะครับผมเสื้อนนนทักไทยแลนด์นะครับผมก็มีทั้งขาวทั้งดำแล้วก็มีเสื้อฮู้ดมีแขนสั้นและแขนยาวนะครับผม ใครสนใจไซส์อะไรก็ติดต่อทางเพจหรือทาง add ไลน์ ID ไลน์ได้เลยนะครับผม เสื้อหล่อๆเลยครับผมตั้งใจทำมากครับผม เสื้อฮู้ดเป็น pre-order ครับผมใครสนใจก็สั่งได้นะครับรายละเอียดหน้าเพจเลยนะครับผม นี่ครับช่องการดังติดต่อนะครับแล้วก็น้ำยา The Tire Truck นะครับเป็นน้ำยาเช็ดยางดำตัวกันน้ำนะครับก็ฝากอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ